หากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่อง ก็ไม่เคยไม่รักกัน ทางผู้เขียนได้มีจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊คที่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Meb Market นะคะ รวมถึงยังมีหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ เนื่องจากทางผู้เขียนจะมีการอัพคลิปแค่เพียงอาทิตย์ละ3ครั้ง คือทุกวันอังคาร วันพฤหัส และวันเสาร์ หากใครไม่อยากรอ ก็สามารถไปซื้อได้ตามเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันที่กล่าวไว้ข้างต้นได้เลยค่ะ และท่านผู้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆนะคะ สุดท้ายนี้ สิ่งที่อยากจะขอ โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัพคลิปใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
บทที่ 1 ฉันท้อง ผ่านไปราว3 เดือน วราพักยังทำงานอยู่บริษัทเดิมของเธอ ไม่ได้คิดลาออกประชดชีวิตเหมือนอย่างที่หลายคนคอยพูดจากระแนะกระแหนเธอไว้ ในเมื่อไม่ได้ทำผิดคิดชั่ว เหตุใดต้องหลบหนีด้วยล่ะ อยู่ไป อยู่เป็นหอกข้างแคร่ให้มันแดดิ้นตายไปทั้งผัวทั้งเมีย เรื่องระหว่างเธอกับสุภโชคไม่ใช่ไม่มีใครรู้ แต่ทว่าคนหน้าตัวเมียอย่างเขาเลือกที่จะทำให้เธอเป็นผู้หญิงหน้าด้านไร้ยางอาย แย่งสามีเจ้านาย ซึ่งเขาก็รู้อยู่เต็มอกว่าอะไรเป็นอะไร จากวันนั้นที่เขาขอลูกสาวประธานบริษัทแต่งงาน จนเธอมาระแคะระคายทีหลัง เมื่อเลขาของลูกสาวประธานเมาเรื่องเจ้านายในห้องน้ำว่า แค่คุณนวลพันธ์บอกว่าประจำเดือนไม่มา2 เดือน สุภโชคก็รีบวิ่งโร่จัดการขอแต่งงานทันที เพราะกลัวท่านประธานจะเอาเลือดหัวออกที่บังอาจทำลูกสาวท้อง แต่ทว่าเหตุการณ์กลับพลิกผันเมื่อเดือนถัดมา คุณนวลพันธ์ประจำเดือนมาปกติ และเมื่อไปหาคุณหมอก็ตรวจพบว่าเกิดจากฮอร์โมนผิดปกติ คนที่รีบเร่งอยากแต่งงานหน้าม้านไปทันที เพราะทำให้ไก่ตื่น <laughs> สมน้ำหน้า เธอนั่งเงียบในห้องน้ำเป็นผู้ฟังที่ดี และเธอก็รับรู้ว่าตอนนี้ร่างกายของเธอนั้นไม่ปกติ เธออ่อนเพลียและคลื่นไส้ ตอนเช้าบางวันก็คล้ายจะเป็นลม นั่นทำให้เพื่อนร่วมงานอย่างคมสันต้องคอยดูแลเป็นห่วงเธออยู่เสมอ วรา อยู่ในห้องน้ำไหม ยามปกติอยู่ต่อหน้าคนอื่น คมสันแซงทำเป็นมาดแมน แต่เขาก็เป็นพวกเก้งกวางชอบผู้ชายด้วยกัน มีเพียงวราพักเท่านั้นที่รู้ แต่ว่าสองสาวที่กำลังเมาเรื่องเจ้านายอยู่หน้ากระจกใบหน้าซีดเผือดทันที เพราะไม่ได้ดูให้ดีว่าในห้องน้ำนี้ไม่ได้มีแค่พวกหล่อนเพียงเท่านั้น อยู่ สัน เดี๋ยววราออกไป วราพักขานรับเพื่อนทำให้สองสาวที่เมาเรื่องเธอ เจ้านาย แล้วสุภโชค รีบออกจากห้องน้ำไปโดยฉับพลันทำให้คมสันแปลกใจอยู่ไม่น้อย หืม นางชะนีพวกนั้น รีบวิ่งอย่างกระเจ๊กตื่นไฟ เมื่ออยู่ลำพังกับเพื่อน คมสันก็สะบัดเสียงเหมือนปกติ จนวราพักอมยิ้ม พวกนางเมาเรื่องฉัน สุภโชค แล้วก็คุณนวลพันธ์
เรื่องอะไรแก
ต่อมเผือกของคมสันทำงานทันที เมื่อรู้ว่าเพื่อนได้ยินเรื่องเด็ดดวงมา จนตัวเองอยากเป็นโทรโข่งเป่าประกาศให้รู้ทั่วหน้ากันทั้งบริษัท ท้องไม่มีลูก วราพักกระซิบกับคมสันเพียงเบาๆ ท่าทางสนิทสนมนั้นเรียกสายตาเดือดดาลให้กับสุภโชคเป็นอย่างยิ่ง ชายหนุ่มยืนกำหมัดทั้งคู่ด้วยความโกรธปนความหึงหวง ทั้งที่ไม่มีสิทธิ์แล้วก็ตาม เธอตีตัวออกห่างเขาตั้งแต่วันนั้นทำให้เขาเจ็บใจนักทั้งยังไม่ได้กินเธอเลยสักนิด เพราะนวลพันธ์แท้ๆที่ทำให้เขาพลาดโอกาสดีแบบนี้ แรงมากแกท้องไม่มีลูก
เออเออเออ
เสียงคมสันอุทานออกมาทำให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาหันมองเป็นตาเดียวทั้งเงี่ยหูฟังทั้งสองคนกระซิบกระซาบกันจนคมสันหันไปกวาดสายตาพวกนั้นจึงยอมเดินห่างออกไป
สารแหน่จริง
คมสันสบถ แต่ที่ข่าวใหญ่กว่าคือ ฉันสงสัยว่าตัวเองท้องวราพักหน้าซีดเผือดเพราะตั้งแต่คืนนั้นที่มีวันไนท์กับชายแปลกหน้าผ่านไป3 วันถึงกล้าเล่าให้กับคมสันฟังเธอจึงกินยาคุมฉุกเฉินไม่ทันจนทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ฮะ แกท้อง
คราวนี้ไม่ใช่คนที่ผ่านไปผ่านมาเท่านั้นยังเป็นสุภโชคที่ยืนอยู่ไม่ไกลตกตะลึงไปเช่นกัน
ท้อง ท้องกับใคร ท้องเมื่อไหร่
คำถามในหัวสุภโชคเต็มไปหมดในเมื่อเขายังไม่ได้กินอยากรู้นักว่าใครเป็นคนที่กินเธอคนแรกและผู้ต้องสงสัยก็คงไม่พ้นคมสันเพราะสนิทสนมกับเธอที่สุด
แก ลางานไปตรวจกัน
คมสันร้อนใจกว่าคนที่คิดว่าตัวเองท้องซะอีก สองคนเพื่อนสนิทที่คนภายนอกรับรู้ว่าคมสันเข้ามาดามใจหลังจากที่สุภโชคนั้นประกาศขอแต่งงานลูกสาวเจ้าของบริษัท และการลานั้นต้องลากับเลขาแผนกสุดเซ็กซี่อย่างภัทริน ซึ่งเป็นสายให้กับนวลพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของสุภโชคอีกด้วย จึงทำให้รู้ว่าทั้งคู่กำลังลางานออกไปด้วยกัน
ไปไหน เรื่องส่วนตัวครับ เป็นสิทธิ์ลาของพนักงาน แล้วก็ไม่จำเป็นต้องบอกเหตุผลว่าลาไปทำอะไร ลาก็คือลา
คมสันไม่ชอบใจภัทริน เพราะขี้เผือกไปทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของชาวบ้าน
แต่ก็ต้องเขียนเหตุผลการลา
ไปตรวจท้องค่ะ วราพักประกาศไปเลย อยากให้คนบางคนที่เงี่ยหูฟังอยู่ด้านหลังรับรู้ด้วย ว่าผู้ชายทั้งโลกไม่ได้มีแค่เขาเพียงคนเดียวเท่านั้น
อุ๊ย ตายจริง ท้องแล้วมีพ่อหรือเปล่าคะ จะแต่งเมื่อไหร่ล่ะคะ หาฤกษ์หรือยัง
คราวนี้ภัทรินไม่แค่หัวเราะเยาะยังพ่นคำเย้ยหยันออกมาราวกับคนปากไม่มีหูรูด
เลิกที่ดีคือเลิกเสือกครับ เคยได้ยินไหมครับ
คมสันยิ้มอ่อนกล่าวออกมา ต้องการจะด่าให้แม่เลขาปากหมาได้รู้เอาไว้ว่าตัวเองขี้เสือกขนาดไหน อ๋อ ท้องน่าจะมีพ่อหรือไม่ มันก็ดีกว่าท้องไม่มีลูกนะคะ <laughs> น้ำเสียงตอนท้ายตวัดขึ้นสูง พร้อมกับรอยยิ้มเยาะต้องการฝากไปถึงใครบางคนที่โคตรเลว ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ากำลังฟังอยู่ด้านหลัง คมสันเขียนใบลาเสร็จแล้วก็เก็บกระเป๋าเพื่อนและของตัวเองเดินออกไป ต่อให้อีพอร์ตจกอส้นตีนไม่อนุญาตให้ลาพวกเขาก็ไม่สนใจ เพราะประกาศชัดเจนแล้วว่าจะลาครึ่งวัน ภัทรินมองตามคู่ผัวเมียพร้อมทำปากขมุบขมิบอย่างไม่พอใจ
อยากรู้แค่นี้ต้องด่าเสือกด้วย บอสคะวราพักกับคมสันไปตรวจท้องค่ะ น่าจะท้องไม่มีพ่อค่ะบอส
ภัทรินกล่าวพร้อมกับลอบยิ้มเบาๆ แต่กลับโดนสายตาของสุภโชคกำราบเข้าให้ จึงต้องหุบปากเงียบสนิท
พูดแค่ที่ควรพูดก็พอ
แม้ว่าภัทรินจะใบหน้าโดนอกโดนใจเขามากเพียงใด แต่ทว่าเขาไม่กล้าจะลากผู้หญิงคนนี้มาเกี่ยวพัน เพราะด้วยนิสัยปากสว่างของเธอจะทำให้เขาซวยไปด้วย หากไม่เพราะว่าตัวเองต้องแต่งงานกับนวลวัน ลูกเจ้าของบริษัทนี้แล้วก็ เขาไม่ปล่อยให้วราภักหลุดมือไปแน่ เธอเคยเชื่อฟังเขาอย่างดี แต่ทว่าเมื่อรู้ว่าเขาหลอก เธอก็เหินห่าง นั่นทำให้คนอย่างสุภโชคเสียหน้าและเสียดายเป็นอย่างมาก
อุตส่าห์กล่อมจนเชื่อง เกือบจะได้กินแล้วเชียว
หน้าห้องตรวจแผนกสูติโรงพยาบาลเอส วราภักษ์และคมสันจับมือกันแน่น ที่นี่เป็นโรงพยาบาลเอกชนชั้นเยี่ยม ดังนั้นคมสันจึงเลือกที่จะพาเพื่อนมาที่นี่ และลุ้นไปกับเธอด้วยเช่นกัน เชิญคุณวราภักษ์ด้านในค่ะ พยาบาลหน้าห้องตรวจเรียกชื่อของหญิงสาวที่ตอนนี้มือเย็นเฉียบไปหมดแล้ว แม้จะสงสัยว่าตัวเองท้อง แต่ก็แค่สงสัย
เชิญนั่งค่ะ นี่คงเป็นคุณสามีใช่ไหมคะ
คุณหมอกอบัวคนสวยเอ่ยถาม เพื่อนค่ะ <laughs> วราพักยิ้มเจื่อนกล่าวออกมา คุณหมอคงแปลกใจสินะ ที่มาตรวจครรภ์เหตุใดจึงมากับเพื่อน ทั้งที่ควรมากับสามีซะมากกว่า
หมอยินดีด้วยนะคะ คุณกำลังท้องได้6 สัปดาห์แล้ว นับจากข้อมูลประจำเดือนของคุณที่ให้ไว้
ฮะ ท้องเหรอคะ หญิงสาวยอมรับว่าตัวเองตกใจ แม้ว่าจะอยู่ในวัยมีครอบครัวได้แล้ว แต่ทว่าอะไรหลายๆอย่างก็ทำให้เธอยังไม่พร้อม ทั้งคอนโดที่กำลังเช่า แล้วก็เงินเดือนเพียง20,000กับต้องเลี้ยงเจ้าตัวเล็กอีกคนทำให้เธอคิดหนัก ค่ะ
ฝากครรภ์เลยไหมคะ เรียกคุณพ่อมาด้วยก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลา
คำแนะนำของคุณหมอถัดมาทำให้วราพักหน้าซีด ก็อยากจะชวนพ่อมาหรอกนะ แต่ว่าเธอจะเจอเขาได้อย่างไร แม้ว่าจะรู้ว่าเขาพักอยู่ที่คอนโดไหน ห้องอะไร แต่แบบจะเดินไปบอกชายแปลกหน้าที่มีความสัมพันธ์แบบชั่วคราว เขาคนนั้นจะรู้สึกอย่างไร ไม่ไล่เธอออกมาจากห้องเหรอ เธอหน้าด้านทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ สามีเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนก่อน เธอเลือกจะโกหกหมอ เพราะไม่เห็นทางที่จะพูดอะไรได้ดีกว่านี้อีกแล้ว จนคมสันจับมือพยักหน้าให้กับเธอ เมื่อออกจากห้องมารับยา คมสันก็ถอนหายใจ แล้วก็ไปจัดการเรื่องฝากครรภ์ให้เพื่อนแทน โดยไม่ลงชื่อพ่อในใบฝากครรภ์
แกจะเอายังไงต่อ
เอายังไงได้ล่ะ ก็เลี้ยงลูกสิ หญิงสาวรับรู้เดี๋ยวนี้เองว่าความวู่วามของเธอทำให้มีบ่วงเกิดขึ้นกับตัวเองแล้ว แต่ก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องมีสามีก็ท้องได้ ดีนะ ว่าตัวเองพ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้ว ไม่เช่นนั้นต้องกังวลเรื่องท้องไม่มีพ่อให้ชาวบ้านนินทาอีก
ไหวไหมแก
คมสันเห็นท่าทางของเพื่อนดูเศร้าก็อดหวั่นใจไม่ได้ กลัวเหลือเกินว่าจะคิดสั้น จากที่โดนผู้เทเมื่อ3 เดือนก่อน แผลยังไม่สมานดี คราวนี้ก็ท้องไม่มีพ่ออีก ฮึบ <laughs> ไหวสิ <laughs> หญิงสาวเดินออกจากแผนกสูติ โดยที่ชวกรก็เดินมาที่แผนกสูติเช่นเดียวกัน เพียงแต่คลาดกันนิดเดียว
สวัสดีค่ะ คุณหมอชวกรสุดหล่อ วันนี้เรามาไรพัดมาถึงนี่คะ เอาเอกสารตรวจครรภ์คุณแม่ตั้งครรภ์และพบมะเร็งที่สมองมาให้คุณหมอกอบัวอ่านครับ เด็กน่าจะต้องผ่าคลอดก่อนกำหนด เพราะคุณแม่น่าจะอาการหนัก
ชวกรกล่าวเสียงเครียด
เฮ้ยน่าสงสารจัง เมื่อกี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งท้องได้6 สัปดาห์ค่ะ แต่สามีเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนที่แล้ว เศร้าใจจังเลยนะคะ ทำไงได้ เราเป็นหมอก็แค่รักษาไป จริงค่ะ ว่าแต่คุณหมอกรมีสาวในดวงใจหรือยังคะ จะว่ามีก็ไม่ใช่ ไม่มีก็ไม่เชิง เอาเป็นว่ากำลังตามหาเธออยู่ครับ ไม่รู้จะตามได้ที่ไหน
ชวกรเศร้ามา3 เดือนแล้ว เขาอยากเจอผู้หญิงคนนั้น ไม่รู้ว่าเธอกินยาป้องกันการตั้งครรภ์หรือเปล่า อดหวั่นใจไม่น้อยเช่นกัน เพราะตัวเองกินมุมมามตะกละตะกลามจนเธอหวาดกลัวแล้วหนีไปแน่ๆ
ทำหน้าเศร้าเหมือนเมียหนีอย่างนั้นล่ะค่ะ
<laughs> ก็บัวหยอกเย้าเมื่อเห็นสีหน้าคุณหมอรุ่นพี่เศร้าเป็นหมาหงอย
ฮ่าผมไปแล้วครับ
หมอหนุ่มไม่มีอะไรจะพูด เขากำลังทำใจตั้งแต่วันนั้น ผ่านมาหลายเดือนแล้ว อารมณ์ก็เหมือนคนอกหักและถูกทิ้งอยู่ทุกวัน จนรู้สึกว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วหรือเปล่า วันถัดมาวราภักแจ้งเรื่องเข้าฝ่ายบุคคลว่าเธอท้อง หลังจากนั้นก็มีเรื่องซุบซิบของเธอกับสุภโชค ดังโหมกระพือยิ่งกว่าไฟบรรลัยกันในนรกซะอีก แต่คนที่ลอยตัวเหนือปัญหาอย่างวราภักทำตัวเป็นน้ำนิ่งไหลลึก ไม่ไหวติงหรือใส่ใจกับการนินทาที่หาสาระไม่ได้ของคนในบริษัท บางทีก็อยากจะรู้ว่า หากแต่ละคนใส่ใจงานของตัวเองมากกว่าเรื่องคนอื่น บริษัทจะมีกำไรขนาดไหนกันนะ แต่ก็ได้แต่สงสัย จนตอนบ่ายสุภโชคเรียกเธอเข้าไปคุยในห้องเย็นที่เย็นยะเยือก เวลามีปัญหา หัวหน้ามักจะเรียกเข้าไปด่าทอในห้องนี้ หากเป็นเมื่อก่อน เธอมักจะดีใจมากที่ได้เข้ามาในห้องเย็น เพราะได้อยู่กับเขาตามลำพัง ยิ้มได้อย่างเปิดเผย ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆ ซึ่งตอนแรกก็โง่เอง คิดว่าเขากลัวคนเอาไปนินทาเรื่องเจ้านายลูกน้อง แต่แท้ที่จริงแล้วคือ เธอไม่ใช่ตัวจริงของเขา
นั่งสิ
เมื่อเธอผลักประตูเข้ามาในห้องที่ติดฟิล์มมืด เขาก็ผายมือลงให้เธอนั่งตรงข้ามกับเขา
คุณท้องกับใคร
เขาเริ่มต้นคำถามแรก คิดว่าเรื่องนี้ค่อนข้างส่วนตัวค่ะ บอกไม่ได้ วราภักไม่อยากตอบเขา แล้วก็ไม่จำเป็นด้วย แค่เจ้านายและลูกน้องก็ควรมีแค่เรื่องงานอย่างเดียวไม่ใช่หรอ
เลิกประชดผมสักทีได้ไหมวรา คุณก็รู้ว่าผมแคร์คุณแค่ไหน
ฉันว่าระหว่างเรา มันควรจะจบที่เจ้านายและลูกน้องค่ะ เพราะฉันไม่อยากโดนนินทาว่าเป็นเมียลับๆของใคร หญิงสาวพูดออกมาตามตรง เพราะเธอเบื่อเต็มทนแล้ว อีกไม่ถึงครึ่งปีเขาก็จะแต่งงาน แต่ว่ายังคิดถึงผู้หญิงคนอื่นแบบนี้ น่าสงสารเจ้าสาวซะจริง
ผมไม่ได้ตั้งใจจะหลอกคุณ
เรียกว่าฉันโง่เองดีกว่าค่ะ เรื่องของเราจบไปนานแล้ว เข้าเรื่องเถอะค่ะ ว่าเรียกฉันมาที่นี่เพื่ออะไร เธอไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้ว แค่นี้ก็รบกวนเวลาทำงานของเธอไปหลายนาที
ผมแค่จะแจ้งให้ทราบว่าคนท้องห้ามทำโอทีคุณระวังเรื่องนี้ด้วยอย่าอยู่เกินเวลาไม่เช่นนั้นบริษัทจะโดนตรวจสอบ
งานที่ถมให้ฉันน้อยเหรอคะ ตั้งแต่วันนั้นเหมือนตัวเองโดนแกล้ง บวกกับการพยายามบีบให้ออกทางอ้อมโดยการโยนงานสารพัดอย่างมาให้เธอ เธอจะได้ไปอ้อนวอนขอร้องเขา แล้วก็เข้าทางที่จะตกลงเป็นเมียอีกคน <laughs> ไม่มีวัน เธอถึกอย่างควาย แค่นี้ไม่ขนามือ
ผมจะย้ายงานคุณออกแล้วก็พ่อของเด็ก
ย้ำอีกครั้งค่ะ เรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัว วราพักเดินออกจากห้องโดยไม่หันกลับมามองอดีตคนเคยรักอีกเลย ในเมื่อเลวกับเธอเพียงนี้แล้วก็ขออย่าเกี่ยวข้องกันอีก ลูกของเธอย่อมเลี้ยงเองได้ กระทั่งเวลาผ่านไปจวบจนคลอดลูกแม้ว่าจะต้องทำงานจนเกือบวันสุดท้ายเธอก็ไม่หวั่นขอสู้เพื่อลูกน้อยในท้องที่รู้ว่าเป็นผู้ชาย และได้ขอให้คุณหมอกอบัวช่วยตั้งชื่อเพราะเธอถูกชะตากับคุณหมอกอบัว เวลามาหาเหมือนได้กำลังใจกลับไปทุกครั้ง บรรยากาศในการคลอดลูกมีเพียงคมสันเพื่อนเก้งของเธอเท่านั้นที่มาเฝ้าอยู่หน้าห้อง เมื่อได้ยินเสียงเด็กร้องความเจ็บปวดของผู้เป็นแม่ก็จางหายไป แทรกมาด้วยความดีใจอย่างเปี่ยมล้น ดีใจด้วยนะคะคุณแม่ ลูกชายแข็งแรงครบ32ค่ะ พยาบาลกล่าวกับคุณแม่มือใหม่ก่อนเธอจะหลับไปทั้งรอยยิ้ม